บานไม่เยอะนะครับเพราะว่า ลมแรงนะครับผมโอ้โห เฮ้ยเป็นยังไงครับทุกคน ดอกนี้ผมมีลุ้นแล้วครับ น่าจะโดนฝูง โอ้โหมาแล้วทุกคนโอ้โห หนักๆเน้นๆครับ โอ้โห หนึ่งทีนะทุกคนโคตรเยอะเลย หนึ่งทีนะครับทุกคนโอ้โหเกือบ20ตัวครับเลยนะทุกคน เป็นยังไงครับโอ้โห เต็มคาราเบลครับ โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ โอเคครับทุกคนดอกนี้เกือบ20ตัวครับทุกคนโคตรเยอะเก็บปลากันก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อบ้านหว่านแหวันนี้ผมก็พามาหว่านแหอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่คลองสุขุมวิทนะครับ แต่วันนี้ผมจะหว่านตั้งแต่ คลองสุขุมวิทแล้วก็วนเข้าท้ายคลองบางปลาแล้วก็ไปโผล่สุดอยู่ที่ตรงตลาดนัดเรือบินนะครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูครับ ว่าวันนี้ผมจะได้ปลาเยอะแค่ไหนนะครับ ใช้6 ศอก 5 เซนนะครับ แหโซ่แดงสายสลิง เป็นแหของพี่ต้นคนหว่านแหนะครับผม ถ้าสนใจนะครับก็สั่งซื้อได้เลยนะครับที่เพจพี่ต้นคนหว่านแหนะครับไปครับ ไปดูกันเลย
จุดแรกที่ผมจะหว่านตรงนี้ก็ เป็นหน้าท่อนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ หว่านไปแล้วครับทุกคน เป็นยังไงครับ จะติดต่อหรือว่าจะมีปลาไปลุ้นกันครับ เป็นยังไงครับทุกคน จุดแรก มาแล้วครับทุกคน เป็นไงโอ้โหมีอยู่ครับ 3-4 ตัวนะ นี่นะครับทุกคน ผลงานแหโซ่แดงสายสลิงนะครับผม6 ศอก 5 เซนนะครับ นี่นะครับผมทุกคน นี่นะครับผมปากแรกก็ได้มา4แต้มครับสวยๆครับเก็บปลากันครับ ดอกแรกก็ได้4ตัวนะครับนี่ครับธรรมชาติของคลองสุขุมวิทนะครับก็จะมีคนนะครับเขาใส่ตะข่ายนะครับเยอะมากเลยครับผมเห็นบ่อยมากเลยนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ว่านะครับเพราะว่าเป็นวิถีชีวิตครับแต่ว่าปลามันก็จะ ไม่ค่อยมีนะครับคลองนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ บานเต็มครับทุกคน เดี๋ยวไปดูว่าปากนี้เป็นยังไง จะมีตัวไหม เป็นยังไงครับทุกคน มาแล้วครับ1ตัวครับทุกคน ได้กี่ตัวครับโอ้โห
2 ตัวครับ นี่นะครับทุกคนนี่ธรรมชาติของคลองสุขุมวิทนะครับ ก็จะได้ปลาหมอคางดำแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับแล้วผมก็ได้ปลานิลมาอีก1ตัวนะครับ รวมปากนี้ได้2แต้มนะครับผม เป็นยังไง บานเต็มนะครับทุกคน เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูครับ เห็นแต่ปลาเล็กกระโดดนะทุกคน ยังไม่เห็นตัวใหญ่เลยอะ มาแล้ว เป็นยังไง คางดำทุกคน ปลาหมอคางดำ หลายแต้มเลยครับ ไป นี่นะครับปลาหมอคางดำไม่ใช่อันนี้ปลานิลนะครับทุกคน นี่ปลานิล ก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ย้ายมา เป็นสะพานที่3แล้วนะครับผมก็ได้ปลามาก็ไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันดูครับว่าปากนี้ผมจะได้ไหมนะ รู้สึกว่าปลาจะน้อยเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เคยมาเลย รอบนี้เป็นยังไงครับทุกคน ปลานิลหรือปลาหมอคางดำ ติดมา1ตัวครับ เป็นปลานิลนะครับผม ปลานิลติดมา1ตัวนะ นี่นะครับก็ได้ปลานิลมา1ตัวนะครับผม หรือว่าปลามันอาจจะน้อยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นน้ำก่อยครับท่านผู้ชม ตรงนี้มันไม่ใช่น้ำจืดนะครับผมมันจะมีน้ำเค็มผสมเข้ามาด้วยเพราะว่ามัน ติดทะเลนะครับผม นี่ได้มาเพิ่มอีก1ตัว เดี๋ยวไปดูกันว่าปลาอะไร นี่นะครับทุกคนก็เป็นปลานิลนะครับได้ปลานิลเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับปลาน้อยมากนะครับทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับทุกคนเมื่อกี้ผมไปหว่านสะพานตรงนู้นมานะครับผม ก็ได้มาแค่ตัวเดียวเองนะครับ ลองดูครับว่าตรงนี้จะมีตัวไหม แต่ก็หนักๆนะทุกคน หนักๆนะครับ นี่ครับ ได้เพิ่มมาอีก1ตัวครับ นี่นะครับทุกคนได้เพิ่มมาอีก1ตัวนะครับปลาน้อยมากเลยนะทุกคน เก็บปลาใส่กระแป๋งครับ โอเคนะครับผมเนี่ยคือปลาที่ผมได้นะครับผมหว่านมาประมาณ 3-4 สะพานนะครับได้มาประมาณ10 ตัวนะทุกคนเดี๋ยวเอาปลาเทใส่ถังแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ ว่าผมจะหว่านให้เต็มถังเนี้ยแล้วค่อยกลับอ่ะ แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้กลับบ้านนะทุกคน ไม่น่าพูดเลยครับ ไม่แน่ผมอาจจะต้องวิ่งเข้าคลองบางปลาแล้วแหละเพราะว่าปลามันน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไป
ก็โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ย้ายหมายเข้ามาที่คลองบางปลาแล้วนะครับ เพราะว่า คลองสุขุมวิทเนี่ยไม่มีปลาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหว่านไกลเลยนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เกือบติดตอนะครับทุกคน ก็ได้มาอยู่นะครับ2ตัวนะครับโอ้โหรอดหวุดหวิดเมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็ย้ายมาถึงคลองบางปลาแล้วนะครับ มาถึงสะพานใหญ่แล้ว ผมต้องเปลี่ยนไปใช้8 ศอกแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมไปครับทุกคนปากแรก ลุ้นกันเลยครับ ลงไปแล้วครับทุกคน วันนี้ดูเงียบๆนะครับ เป็นยังไงครับวันนี้ หนักเกิน หนักอะไรนะหนักปลาหรือว่าหนักแหครับ มาแล้วครับทุกคนโอ้โห เต็มแห อีกแล้วไปครับ โอเคนะครับทุกคนรอบนี้ผมได้4แต้มเลยนะครับผม รู้อย่างนี้นะ ผมไม่หว่านคลองสุขุมวิทแล้วครับผมเข้ามานี่เลย ไม่น่า อยากลองหมายแปลกนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันดูนะครับทุกคนปากนี้ผมใช้8 ศอก 5 เซนนะครับผม เป็นยังไงครับ โอ้โหหนักอีกแล้วทุกคน หนักอีกแล้วหนักอีกแล้วโอ้โห มาอีกแล้วครับทุกคนเต็มแหอีกแล้วว่า โอ้โหหมานเกิน เรียบร้อยครับทุกคน4แต้มอีกแล้วเก็บปลากันครับ บานสวยครับทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ฝั่งเนี้ยปกติก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าปลามันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ปลามันจะเปลี่ยนมาขึ้นมาฝั่งนี้หรือเปล่า น้ำก็ค่อนข้างนิ่งนะครับวันนี้ เป็นไงครับโอ้โห มีอยู่ครับทุกคนทุกดอกเลยอะ หวานซัดใส่ลมด้วยนะทุกคนลมพัดด้วยนะครับ เป็นยังไง วันนี้ไม่มีปลาตัวเล็กกระโดดเลยนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โหทุกคนดอกนี้ โอ้โหโคตรเยอะครับ โอเคครับผมทั้งหมดได้5แต้มเลยนะครับสะพานนี้นะ มาครับ เดี๋ยวไปดูครับทุกคนปากนี่เป็นไง ดูเงียบๆนะ ถ้ามีตัวปกติมันต้องกระโดดแล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ย น่าอยู่ครับทุกคน สวยสวย แต่ได้อย่างเงี้ยสวยอยู่ นี่ 4-5 ตัวครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับทุกคนตรงป่าผักบุ้งเลยนะครับผมเมื่อกี้เห็นปลาขึ้นแล้วครับในแห เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับทุกคน เหมือนมีชนนะชนเยอะด้วยแหละ เป็นยังไงครับโอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนมี ได้อยู่นะครับ นี่ครับรอบนี้นะครับทุกคน ก็ยังได้อยู่นะครับ 4-5 แต้มนี่ไม่ขาดแน่นอนนะครับสะพานนี้ ปลาเยอะมากนะครับทุกคน เก็บปลาครับอย่างเดียวเท่านั้นนี่ปลาหมอคางดำลอยมาด้วยนะ เดี๋ยวมาดูปลาที่ได้นะครับผมเริ่มมีไฟแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับโอ้โห ไปครับผมเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันดูครับ ย้ายสะพานมาแล้วนะครับผมวันนี้ปลาไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นปากนี้เลยครับ ว่าจะเพิ่มไซส์ขึ้นมาหรือเปล่า ลุย หวานไปแล้วครับผม เป็นยังไง น้ำรู้สึกว่าจะนิ่งๆด้วยนะครับทุกคน น้ำไม่ไหลนะ ปลาเป็นยังไงวันนี้ ตัวเล็กกระโดดไปแล้ว มาแล้วครับทุกคน ได้กี่ตัว ปลาอะไรครับ1ตัว
ปลาตะเพียนตัวแรกของคลิปนี้ครับทุกคน ได้ปลาตะเพียนมา2ตัวเลยนะครับผมนึกว่าจะได้ตัวเดียวนะครับ ไปหมานแล้วได้ปลาตะเพียนแล้วครับวันนี้ ก็โอเคนะครับทุกคน วันนี้นี่ปลาน้อยมากนะครับหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมาประมาณ 4-5 วันนะครับผมแล้วก็ฝนก็หายไป2วัน ตอนนี้ปลารู้สึกว่ามันจะหายหมดเลยนะครับไม่รู้ว่ามีน้ำเสียเข้ามาหรือว่า อาจจะเป็น ที่น้ำแห้งลงนะครับปลาหายหมดเลยเดี๋ยวผมจะได้หว่านอีกสักแค่ 2-3 สะพานนะครับเดี๋ยวก็ จะถ่ายไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะมืดนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมมาคนเดียวไม่มีใครถ่ายให้และเดี๋ยวหลังจากที่เลิกหว่านแล้วเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านนะครับผมไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับคลองตรงนี้ก็เป็นคลองที่จะ ข้ามไปคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิได้นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าสะพานนี้จะเป็นยังไง ปกติปลาเยอะมากเลยนะครับผม ได้ตรงนี้ประจำเลยนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ อ้าว หวานข้ามอยู่นะครับทุกคน สวยงามนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูนะครับ เป็นยังไงครับผม วันนี้ไม่มีปลาชนเลยนะทุกคน มาแล้วครับโอ้โห ได้แล้วครับหมาเลย ปลามันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนปลามันอยู่ปลายผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับทุกคนลมแรงด้วยนะครับ ไป บานไม่เยอะนะครับเพราะว่า ลมแรงนะครับผมโอ้โห เฮ้ยเป็นยังไงครับทุกคน ดอกนี้ผมมีลุ้นแล้วครับ น่าจะโดนฝูง โอ้โหมาแล้วทุกคนโอ้โห หนักๆเน้นๆครับ โอ้โห หนึ่งทีนะครับทุกคนโคตรเยอะเลย หนึ่งทีนะครับทุกคนโอ้โหเกือบ20ตัวครับ เก็บปลากันดีกว่าครับผม มีปลาขึ้นด้วยนะครับทุกคน ไปครับเดี๋ยวไปดูครับ
เป็นยังไงครับปากนี้ เต็มแหหรือเปล่าครับมีกระโดดด้วยนะทุกคน เป็นยังไงครับโอ้โห เต็มคาราเบลครับ โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ โอ้โห โอเคครับทุกคนดอกนี้เกือบ20ตัวครับทุกคนโคตรเยอะเก็บปลากันก่อนดีกว่าครับ หวานง่ายนะครับผม แตกเต็มจอมนะครับ8 ศอก 5 เซนนะครับแหพี่ต้นคนหว่านแหนะครับ หรือว่าปลามันจะอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน เป็นยังไงครับ มาครับได้อยู่ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับตรงนี้จะเป็นสะพานสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมหว่านนะครับ เพราะว่ามัน มืดแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกลับไปดูผลงานกันที่บ้านเลยนะครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไง นี่ก็ยังได้อยู่นะครับทุกคน ดอกนี้ 5-6 ตัวนะครับผมว่า วันนี้ปลาขึ้นกลางคืนแน่นอนนะครับ
ก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้นะครับไอแหที่ผมใช้วันนี้ก็มี8 ศอก 5 เซนแล้วก็6 ศอก 5 เซนนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ นี่นะครับทุกคนนี่ก็เป็นผลงานที่ผมได้วันนี้นะครับผม ก็น่าจะประมาณ10 โลครับทุกคน แบบนี้เลยครับ นี่นะครับ โอเคครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ EP หน้าผมจะไปหว่านแหที่ไหนก็ รอติดตามดูนะครับผมสำหรับคนที่ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมแล้วก็ดูคลิปผมมาตลอดก็ ผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ